อ่ะจะมาสอนวิธีการเฮ็ดน้ำหยดเด้ บัดนี้เอา คุณแม่พรแสวง มาสวนบ่มาซื่อๆเด้ น้ำหยดใส่ทุเรียน นี่ต้นทุเรียนหยอด บางอย่างนี้มัน นี่ อัน ตัวนี้ ถังนี่เอา ตัวน้ำมาน้ำ ตัวน้ำมาแล้วก็ใส่ถัง เอาใส่ถังแล้วก็ อัน ตัวนี้มันเป็นผ้าจะต้องเอาเป็นผ้าพวกเป็นไฟพวกหยังสิมันจะดูดน้ำดีแต่ที่นี่มันก็จะค่อยๆหยดซึมออกจากนี่ ใส่ลงไป ให้ต้นทุเรียนเฮาชุ่มชื้น เด้ ตัวนี้บ่มีเดี๋ยวแม่สิไปหามาใส่ ตัวนี้บ่ทันได้มีถังนี่ พอมันก็จะชุ่มเฮาก็จะบ่ต้องมาหดคู่มือ มันก็จะไหล เฮ็ดให้ทุเรียนเฮา บ่เฉาช่วงนี้หน้าแล้ง เบิ่งตัวนี้เด้อเอา ตัวนี้ถังนี้มันมีเด้นี่เมื่อวานก่อนใส่น้ำเต็มน้ำเหลืออยู่เท่านี้ มื้อนี้ก็เลยคิดว่า อันย่านบ่ได้มามื้ออื่นก็เลยมาใส่น้ำไว้ ใส่น้ำไว้แล้วก็เลยเฮ็ดจังซี่นะ นี่ เฮ็ด น้ำมันหยดติ้งติ้งติ้งลงไป นี่ เฮ็ดบ่เฮ็ดจังซี่ น้ำมันไหลถิ่มเลย ก็สิใส่ให้มันเต็ม สิไปปิดน้ำแล้วก็สิเมื่อได้บัดเพราะว่าอยู่ทางบ้านกะมันมี อันนั้น งานบ้านค้างไว้อยู่นะ สิล้างบ้านมื้อนี้ อยู่จีนล่ะ มื้อนี้คุณแม่พรแสวงก็ได้มาทำความสะอาดนา นี่ละ นาสวนนาเขาเอิ้นนาบ้านในสวน นี่เดี๋ยวมื้อแลงก็สิมากวาดเพื่อจะเผาให้มัน แห้งตากแดดไว้ก่อน คุณแม่สิย่างมาปิดน้ำเด้ ย่างมาปิดน้ำมันหนาแห้งบ่ค่อยอันนั้นดอกทุเรียนบ่ค่อยแตกยอดดอกมันสิตาย อันนี้ต้นหนึ่ง ทุเรียน คุณแม่กลางโมง อันเดียวสิว่าให้ฟังเนาะ มื้อนั้นมันทำท่าจะตาย จากมันเป็นหยัง ที่นี่ก็ เอายา มดนั่นไหมผสมน้ำแล้วก็ลาดต้นมันนี่ ลาดต้นมันพอยอดมันตายก็เลยตัดยอดมันถิ่มนี่ สร้างมันเถอะมันเป็นพ่อมันเมเขาหลอกตายแล้วก็ได้ ทีนี้ก็ตัดยอดมันถิ่ม ก็เลยเอา ยามดนั่น นิดนึงสอนปลายสอนซ่าผสมน้ำแก้วหนึ่ง ใส่เทแล้วก็ลาดมันไปเฮ้ยมันเลยตื่นโตขึ้นมานี่มันมียอด นี่มันมียอดนี่ นี่ยอดมันเห็นบ่นี่มือแม่นี่มันมียอดนี่ มันมียอด แต่ก็เห็นต้นมันนี่มันสดชื่นขึ้นมา แต่ก็ใบมันเขียวนะ เมื่อก่อนใบมันบ่เขียวจังซี้นะ ถ้าเบิ่งมันสิตายบ่ ตายก็ซ่างมัน บ่แม่นพ่อแม่นแม่เฮาดอก มันทุเรียน เลี้ยงยาก ตัวนี้ก็มื้อวันก่อน ใส่น้ำ น้ำจะเบิดเลย เหลือนิดเดียว น้ำเหลือนิดนึง เหลือนิดนึง นี่ บ่ครึ่งแกลลอน เห็นบ่ เหลือนิดเดียว ยังวะ พี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อ มาเบิ่งคุณแม่ ต่อไป คุณแม่จะรีวิวพวกผลงานคุณแม่ที่สร้างไว้ให้เบิ่ง เอาน้ำไปใส่ เพราะว่าน้ำมันจะแห้งไป ในเมื่อเราเห็นอยู่น้ำมันแห้ง ใส่ลงนี่เด้อ น้ำเด้อ ใส่ลงไป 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 เต็มเลยบัดนี้ เต็มแล้ว เต็มแล้ว พอเต็มแล้ว ผักตำลึง กินบ่เบิดเด้อ ผักตำลึง ผักตำลึง น้ำมันเหลือ นี่ฮากตำลึง นี่ฮากตำลึง เอาใส่แหนมฮากตำลึงนี่ล่ะ เพื่อจะได้เก็บกิน เอา ไปกันในเมื่อ ก่อนจะเมือก็มาพ้ออีแมวน้อยอีกตัวหนึ่ง อีน้องแมว แมว แมว